มีความเห็นเพิ่มเติมค่ะอันนี้เป็นความรู้เลยนะคะคุณผู้ชมทางหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคคุณโสพลหนูรัตน์นะคะท่านอยู่สภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะท่านบอกค่ะว่าต้องเริ่มจากการพิสูจน์ว่าการติดตั้งอุปกรณ์เสริมจะส่งผลต่อกลไกรถยนต์ตามที่บริษัทกล่าวอ้างหรือเปล่าซึ่งสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเนี่ยควรจะจัดนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะและมีความเป็นกลางมาเป็นผู้พิสูจน์เพื่อให้รู้ความชำรุดบกพร่องว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดจากการติดตั้งอุปกรณ์หรือเกิดจากการผลิตกันแน่ค่ะ
ประเด็นแรกเนี่ยต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงตรงนี้ก่อน ซึ่งสคบเองเนี่ยก็ควรจะจัดให้มีนักวิชาการที่มีความเป็นกลาง และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเฉพาะเนี่ยมาเป็นคนพิสูจน์ นะครับ เพื่อให้ทราบว่าเออความชำรุดบกพร่องของรถจากการใช้งานเนี่ยมันเกิดจากการ การติดตั้งอุปกรณ์ หรือว่าเป็นเรื่องของการผลิต อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่ต้องชี้จุดนี้ออกมาให้ชัด นะครับ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมลองตรวจสอบข่าวย้อนหลังไปหลายปีนะมันมีข่าวแบบนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับร้องเรียนเรื่องรถยนต์เนี่ยเกิดขึ้นทุกปีนะคุณสุทธิวัฒน์นะ
อืม ครับ ฮะเยอะนะฮะ
ใช่ทีนี้ผู้บริโภคที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยคุณทำอะไรได้บ้างคุณสามารถที่จะไปแจ้งขอความช่วยเหลือให้สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยจัดการให้ได้นะคะที่ผ่านมามันมีความพยายามที่จะผลักดันกฎหมายฉบับหนึ่งค่ะเพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริงเขาเรียกว่าร่างพระราชบัญญัติความรับผิดต่อความชำรุดบกพร่องของสินค้าหรือ Lemon Law นะคะข้อดีก็คือว่าถ้าหากว่าเกิดปัญหาเรื่องรถยนต์ซื้อมาแล้วชำรุดบกพร่องภายในหกเดือน มันจะเป็นความรับผิดชอบของผู้ประกอบการหรือว่าผู้ขายค่ะที่ต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะว่ารถที่ขายเนี่ยไม่ได้ชำรุดบกพร่องนะและถ้าหากชำรุดบกพร่องจากผู้ประกอบการจริงผู้บริโภคจะมีสิทธิ์เรียกร้องได้มากขึ้นอย่างเช่นการเรียกร้องให้ซ่อมให้เปลี่ยนสินค้าขอลดราคาสินค้าหรือว่าบอกเลิกสัญญารวมถึงขอเงินคืนได้ด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะทำให้ภาพรวมของมาตรฐานสินค้าเนี่ยมันต้องสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าความรับผิดจะไปเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการที่ต้องพิสูจน์ไม่ใช่เรา เพราะเราก็เป็นแค่ผู้ซื้อผู้ใช้รถตามปกติ นะครับ แล้วก็ในกฎหมายเหล่านี้จะกำหนดด้วยว่าถ้าเกิดรถชำรุดบกพร่องแล้วเนี่ยผู้บริโภคมีสิทธิ์อะไรบ้าง เช่น เรียกให้เขาซ่อมแซม เรียกให้เขาเปลี่ยนสินค้า นะครับ ขอลดราคาสินค้าได้หรือบอกเลิกสัญญาเอาเงินคืนได้ นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรียกว่ามาตรฐานของสินค้าในประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้น นะครับ เพราะในอนาคตถ้าเกิดมีผู้ประกอบการที่เขาตอบสนองต่อกฎหมายฉบับนี้เขาก็สามารถประกาศตัวได้เลยว่าสินค้าเขาดี ถ้ามีปัญหาภายในหกเดือนเขายินดีคืนเงินอย่างเงี้ย สินค้าเขาก็จะขายดีแน่นอน เพราะว่าเขาก็มีการรับประกันกับผู้บริโภคเกี่ยวกับความชำรุดบกพร่องของตัวสินค้าเขา